นี่ทุกคน เพิ่นจะต่อแถวกันเข้าแบบนี้ทุกคน มันจะบ่เข้าไปแบบว่าชิงเข้าไปนะทุกคน เวลามันเข้ารถมันก็จะ เวลารถไฟฟ้ามา มันจะเข้ารถไฟฟ้า มันก็จะต่อแถวกันเข้าแบบนี้นะ แต่คนที่ออกมาก็จะออกมาตรงกลางนะทุกคน เลยรอรถ รอชมกับบ่าวมิตรได้เนาะ
หนุ่มลาวสุดประทับใจเมื่อเห็นมารยาททางสังคมของประเทศไทย บอกเลยแบบนี้หลายๆ ประเทศยังทำไม่ได้ สวัสดีครับพี่น้อง กราบทักทายสบายดี สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องยูทูบบ่าวนุเด้อพี่น้องเนาะ พบหน้าพบตากับข้าพเจ้าเนาะครับพี่น้อง บ่าวนุคนเก่าคนเดิมครับ ก็ถือว่าเนาะครับเนาะพี่น้อง บ่าวนุได้เฮ็ดคลิปไปเบิ่งช่วงตอนเที่ยงเนาะ ก็คือเป็นเรื่องราวหนึ่งที่ว่าหนุ่มสาวหรือว่าสาวลาวสองคนพี่น้องเนาะ ที่ว่าลัดคิวซื้อตั๋วรถไฟฟ้าลาวจีนพี่น้อง แบบเห็นแบบนี้เนาะ ก็คิดฮอด หรือว่าบ่าวนุคิดเห็นบรรยากาศหรือว่าหนุ่มลาวคนนั้นเนาะ ที่ว่าลาวไปถ่ายบรรยากาศอยู่ทางประเทศไทยพี่น้อง ซึ่งว่าได้ชื่นชมพี่น้องในการที่ว่ามีเป็นระบบระเบียบเนาะของประเทศไทย เป็นแบบประมาณว่าการเข้าแถวต่างๆ พี่น้อง อันนี้คือเป็นแบบการปลูกจิตสำนึกเนาะ บ่าวนุเชื่อว่าบ้านเพิ่นนี่แหละ การปลูกจิตสำนึกหรือว่าปลูกฝังกันในการที่ว่าเฮ็ดจั่งใดครับ ให้บ้านเฮาเป็นระบบระเบียบเนาะพี่น้อง มีมารยาทหรือว่าการปลูกฝังให้เด็กๆ หนุ่มสาววัยรุ่นพี่น้องได้ฮู้จักคำว่ามารยาททางสังคมเนาะ อันนี้กับบ่าวนุ โอ้โห แบบนี้เองจึงเฮ็ดให้ประเทศไทยเนาะครับ จึงน่าอยู่หั้นแหละ เว้าง่ายๆ คือบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งพี่น้องที่ค่อนข้างว่าวัฒนธรรมหรือว่าการที่ว่าประเทศอื่นเนาะพี่น้องยังเฮ็ดบ่ได้เลย บ่ว่าจะเป็นประเทศอ้อมข้างนี่แหละ บ่ว่าประเทศเฮาหรือว่าประเทศอื่นเนาะพี่น้อง ยังค่อนข้างว่าเฮ็ดบ่ได้คือบ้านเพิ่นเนาะ ก็ตามที่เฮาเห็นเนาะ เรื่องราวที่ว่ามารยาททางสังคมบ้านเพิ่นค่อนข้างว่า ถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้ดีพี่น้อง เฮ็ดได้ดีหลายเนาะ การปลูกฝังเด็กน้อยให้ฮู้จักเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้อง ให้ฮู้จักในการที่ว่าเนาะครับเนาะ ผู้ใหญ่ให้ของบ่ก็มีการขอบคุณขอบใจต่างๆ ก็ถือว่านี่แหละครับ ก็คือมุมมองของประเทศไทยเนาะ เพิ่นค่อนข้างว่าการปลูกฝังบ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นบอกเลยว่า บ่าวนุ การที่ว่าเนาะ ประเทศไทยจะสามารถปลูกจิตสำนึกเนาะครับ คนในชาติตัวเองนี่ ถือว่าใช้เวลาโดนอยู่ครับเนาะ ในการที่ว่าจะให้เป็นระบบระเบียบได้เนาะครับ ก็คือนี่แหละ เพิ่นปลูกฝัง ตัวอย่างว่าเด็กน้อยขึ้นมาพี่น้อง เห็นรุ่นพี่รุ่นพ่อเนาะ เฮ็ดจั่งซี้ ความหมายมีระบบระเบียบ มีความมีมารยาทเนาะ ก็สิแบบนำไปใช้ อันนี้เป็นเรื่องราวดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่กลับกันบางคนเนาะ ก็คือคนลาวเฮาที่ว่าเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้อง เฮ็ดให้เสียภาพพจน์เนาะ ทำให้เสียภาพพจน์ของคนลาวเฮาเนาะ หรือว่าเฮ็ดให้เห็นความที่ว่า เป็นนิสัยของตัวเองพี่น้อง ค่อนข้างว่าฮับบ่ได้เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ครับเนาะ มาเบิ่งมุมมองของคนไทยที่ว่าบ่าวนุยังคิดฮอดคลิปนี้เนาะ ก็คือหนุ่มลาวสุดประทับใจในการที่ว่าประเทศไทยเนาะครับ ต่อแถวต่อคิวกัน เห็นแล้วน่าชื่นชมหลายพี่น้อง มาเบิ่งมาชมคลิปนำกันก่อนครับเนาะ แล้วจั่งมาโอ้ลมกันใหม่ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบใจคลิปทั้งสองของบ่าวมิตรคนอินดี้เนาะครับเนาะ ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ดีหลายพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาชมคลิปนำกันว่าคลิปนี้จะเป็นจั่งใดครับเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันเลยครับ ไปกันเลย
เมื่อกี้นี่เต็ม อันนี้ก็คือบนสถานีรถไฟฟ้า BTS เนาะทุกคน สถานีสยามนะทุกคน ตอนนี้มันจะมีลิฟต์นะทุกคน ในการเมืองไทยมันจะสะดวกสบายมากๆ นะ จะมีลิฟต์แล้วก็บันไดเลื่อนนะทุกคน ก็จะเข้าลิฟต์แล้วก็ลงไปชั้นล่างนะทุกคนนะ ถ้าใครบ่อยากขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้ บ่อยากลงทางบันไดเลื่อนก็ได้นะทุกคนเนาะ มันจะลงทางลิฟต์สะดวกสบายนะทุกคน อันนี้มันจะอยู่บนสถานีรถไฟฟ้า BTS เนี่ยมันจะมีพัดลมแบบนี้นะ ระบายความร้อนนะทุกคน จะระบายความร้อนนะ นี่ทุกคน อันนี้ก็มันก็จะเริ่มเต็มแล้วเนาะทุกคนเนาะ อันนี้บ่าวมิตรบ่เข้าใจนะทุกคนเนาะ ตัวนี้มันคืออีหยังเลยตัวนี้ มันคือเหมือนกับกล้องส่องทางไกลบ่ทุกคน นี่มันติดตั้งหยัง บ่าวมิตรบ่เข้าใจเนาะ อันนี้มันเหมือนกับกล้องส่องทางไกลนะท่านผู้ชม อยู่บนสถานีมันก็จะมีป้ายโฆษณา น่าจะเป็นหนังมั้งนี่ เป็นหนังกำลังฮิตเนาะทุกคนเนาะ เมื่อกี้นี่ นี่ทุกคน มันจะต่อแถวกันเข้าแบบนี้ทุกคน มันจะบ่เข้าไปแบบว่าชิงเข้าไปนะทุกคน เวลามันเข้ารถมันก็จะ เวลารถไฟฟ้ามา มันจะเข้ารถไฟฟ้ามันก็จะต่อแถวกันเข้าแบบนี้นะ แต่คนที่ออกมาก็จะออกมาตรงกลางนะทุกคน เลยรอชมกับบ่าวมิตรได้เนาะ เดี๋ยวทุกคนสักพักหนึ่งประมาณ 2 นาทีมันก็จะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าคนไทยมาเลิกการเลิกงาน มันก็จะมาต่อแถวแบบนี้นะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือระเบียบวินัยของคนไทยที่น่าชื่นชมมากๆ เลย บ่าวมิตรเห็นก็ว่า โอ้ย หายากนะทุกคน เป็นหายากเนาะ นี่รถไฟก็มาได้ทุกคน เบิ่งได้ทุกคนเด้อ ระเบียบวินัยนี่ก็มี มิตรว่าคิดว่ามีเฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวเนาะทุกคนเนาะ ประเทศอื่นน่ะบ่มีเด้อทุกคน เพราะว่าบ่เคยเห็นเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็บ่าวมิตรก็มาถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมว่าระเบียบวินัยของคนไทยเนาะ ເຫັນບໍ່ແມ່ທຸກຄົນ ຟັງເດີ້ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ເພິ່ນກໍຈະຍ່າງມາທາງກາງນີ້ເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ນີ້ນະທຸກຄົນ ຍ່າງມາຕົງກາງແບບນີ້ ແລ້ວກໍຄົນກໍ ເພິ່ນບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າເດ້ທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່? ເພິ່ນກໍຈະບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຊິລໍຈາກຄົນຂ້າງນອກອອກມາກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ແຫຼະຄືລະບຽບວິໄນຂອງຄົນໄທເນາະທຸກຄົນ ໜ້າຊື່ນຊົມມາກໆເລີຍ. ເຕັມເລີຍຂະບວນເລີຍທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຄືລະບຽບວິໄນຂອງຄົນໄທເນາະ ຄວາມເຫຼື່ອມລ້ຳກໍວ່າແມ່ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ຄວາມເຫຼື່ອມລ້ຳຂອງເມືອງໄທມັນຈະບໍ່ມີນະທຸກຄົນ. ກ້ຽງເດ້ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຄືລະບຽບວິໄນຂອງຄົນໄທ ຫຼືວ່າຄວາມເຫຼື່ອມລ້ຳ ມັນຈະບໍ່ແບ່ງແຍກຊົນຊັ້ນເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຈະບໍ່ແບ່ງແຍກຊົນຊັ້ນນະທຸກຄົນ. ບໍ່ວ່າຈະເປັນໃຜກໍຕາມເນາະທຸກຄົນເນາະ ຈະເປັນເຈົ້າໜ້າທີ່ຫຍັງກໍຕາມ ສຳລັບຄົນໄທນີ້ມັນຈະບໍ່ແບ່ງຊົນຊັ້ນນະ ກໍຄືສະເໝີພາບກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ ຈະບໍ່ແບ່ງແຍກວ່າ ຂ້ອຍເປັນເຈົ້າໜ້າທີ່ນະ ຂ້ອຍເປັນເຈົ້າໜ້າທີ່ ຂ້ອຍຕ້ອງໄດ້ສິດ ໄດ້ອະພິສິດຫຼາຍກວ່າຊີ້ນະ ມັນຈະບໍ່ແບ່ງແຍກຊົນຊັ້ນນະທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ກໍຄືນີ້ແຫຼະ ຄຳວ່າປະຊາທິປະໄຕມັນກໍຈະເປັນແບບນີ້ທຸກຄົນ. ດ້ານໜ້າບໍ່ແມ່ນກໍຈະເປັນຫ້າງສະຫຍາມພາລາກອນນະທຸກຄົນ.
เปิดบัญชี BU Max วันนี้ ได้ดอกเบี้ยสูงสุด
ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ແລ້ວກໍຂະບວນໜຶ່ງເພິ່ນອອກ ຂະບວນນີ້ມັນມາຈາກຝັ່ງທົນບຸລີນະທຸກຄົນ ຝັ່ງທົນນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ມາຈາກວຸດຖະກາດບາງຫວ້າ ວຸດຖະກາດບາງຫວ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ ມັນມາຈາກວຸດຖະກາດບາງຫວ້າ ແລ້ວກະມາສະພານຕາກສິນ ຫຼືວ່າວົງວຽນໃຫຍ່ແຫຼະທຸກຄົນ ຈະຜ່ານມາທາງນີ້ເນາະ. ແລ້ວກະສະຖານີຖັດໄປກໍຈະເປັນສະຖານີສະໜາມກິລາເດີທຸກຄົນ ມັນຈະຈົບຢູ່ທີ່ຕອນນັ້ນເນາະ ມັນຈະສຸດສາຍຢູ່ທີ່ສະຖານີສະໜາມກິລານັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ເພິ່ນມາໃຊ້ບໍລິການລົດກໍຖືວ່າຫຼາຍ ມື້ໜຶ່ງກໍບໍ່ມິດວ່າໄດ້ຢູ່ ລາຍໄດ້ຈາກການມາໃຊ້ ເພິ່ນມາໃຊ້ລົດໄຟຟ້າ ລາຍໄດ້ຈາກນີ້ກໍຊິປະມານບໍ່ຕ່ຳກວ່າ 2 ລ້ານເນາະ ບໍ່ມິດວ່າເນາະ ບໍ່ມິດວ່າບໍ່ຕ່ຳກວ່າ 2 ລ້ານນະ ສຳລັບເງິນທີ່ໄດ້ມາຈາກລົດໄຟຟ້ານີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໜ້າຊື່ນຊົມມາກໆເລີຍນະ ລະບຽບວິໄນແບບນີ້ມີແຕ່ສະເພາະປະເທດໄທຢ່າງດຽວເນາະ. ທຸກຄົນ ມັນກໍຈະເຕັມຢູ່ໄດ້ທຸກຄົນ. ມື້ໜຶ່ງນີ້ໄດ້ຢູ່ ກຳໄລໄດ້ຢູ່ປະມານມື້ລະບໍ່ຕ່ຳກວ່າ 2 ລ້ານບາດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ ລະບຽບວິໄນສຸດຍອດເລີຍທຸກຄົນ ໜ້າຊື່ນຊົມມາກໆເລີຍ. ມາເມດກະບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອນະທຸກຄົນ ມີແຕ່ແບບນີ້ ມີແຕ່ປະເທດໄທຢ່າງດຽວນະ. ປະເທດໄທນີ້ກໍຈະລະບຽບວິໄນສູງນະທຸກຄົນ ກໍຈະບໍ່ແບ່ງແຍກຊົນຊັ້ນກໍວ່າໄດ້ນະທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ ທຸກຄົນມາເບິ່ງ ໂອ້ ສຸດຍອດ ມາເມດພູມໃຈມາກໆເລີຍທຸກຄົນ.
คือ บ้านบ่าวเม็ดนะ บ่าวเม็ดเคยนั่งรถมาตั้งแต่ เวียงจันทน์นะ มาตั้งแต่เวียงจันทน์นะ มาลงที่ปากเซนะทุกคน พอรถมาฮอดอยู่ที่ ประมาณท่าแขกเนี่ยทุกคน สะหวันท่าแขกนี่ล่ะ มีคนจีนนะทุกคน คนจีน บ่าวเม็ดก็นอนกำลังหลับๆ อยู่ประมาณตี 1 เนี่ยทุกคน นอนในรถ ประมาณตี 1 คนจีนมันขึ้นมานะ อู้ ยังเว้าหยังกับทุกคน งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง บ่าวเม็ดก็ โอ้ จนสะดุ้งตื่นเลย นอนก็บ่หลับเลยบัดนี้ เว้ากันเสียงดังขนาดเลย แต่ว่าบ่เกรงใจซี้นะทุกคนเนาะ บ่คือประเทศไทย ประเทศไทยบัดนี้มันจะขึ้นรถลงเรือ มันจะบ่ใส่เสียงรบกวนเนาะ
พี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดครับ ได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศเนาะ ที่ว่าการต่อแถวต่อคิวเนาะ ซึ่งว่าสถานที่หรือว่าแต่ละบ่อนพี่น้อง จะมีบัตรคิวเนาะ ประเทศไทยเพิ่นจะมีบัตรคิว บ่ว่าสิเป็นธนาคารบ่เนาะครับ หรือว่าการซื้ออาหารต่างๆ เนาะ ซึ่งว่าแต่ละคนก็ล้วนแต่การปลูกจิตสำนึกของไผมันพี่น้อง คนไทยเพิ่นคือแบบบ่บอกอยู่แล้วเนาะ ก็คือเพิ่นฮู้จักเอง ก็คือเนาะครับเนาะ คนไทยเป็นเรื่องที่แบบ ถ้าว่าบ่ต่อคิวมันเป็นเรื่องที่แปลกหลายสำหรับหลายๆ คนที่เว้าเสียงเดียวกันพี่น้องว่า ถ้าว่าคนไทยไม่ต่อแถวหรือว่าการที่ว่าไปแซงคิวคนอื่นนี่ คนจะแนมแบบในเชิงลบเลยพี่น้อง คนจะแนมแบบ คนจะมองแบบประมาณแบบเหมือนตัวประหลาด ว่าง่ายๆ เนาะพี่น้อง ก็คือแบบนี้แหละ การที่ว่าหนึ่งมาครับ มารยาททางสังคมของประเทศไทยเนาะ ถ้าว่าผู้ใหญ่ให้ของครับ เด็กไม่ขอบคุณขอบใจเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกหลาย นี่แหละครับ การปลูกฝังของบ้านเพิ่นเนาะ ซึ่งว่ามันก็ถือว่า บอกเลยว่าดีหลายพี่น้อง การที่ว่าแบบนี้เนาะ เฮาเป็นคนลาวคนหนึ่งที่ว่าชื่นชมครับ ในการที่ว่ามีมารยาทของเพิ่น ปลูกฝังกันในทางที่ดี อันนี้ก็ถือว่าเฮาควรเอาเป็นแบบอย่างพี่น้อง แบบอย่างหยังก็คือนี่แหละ การที่ว่ามีมารยาทเนาะ ทางด้านสังคม การปลูกฝังให้เด็กน้อยฮู้จักครับ เคารพเนาะ ฮู้จักฮักแพงต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ต่อครูอาจารย์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหลายแหละพี่น้องเนาะ ในการที่ว่าเห็นแบบนี้ก็ เฮาคนลาว เฮาควรปลูกฝังกัน บ่แม่นสิว่าเห็นแบบนี้เนาะครับเนาะ เห็นก็คือเห็นสองสาวหั้นแหละที่ว่าไปลัดคิวเนาะครับ ไปลัดคิวแบบ ก็คือมันเฮ็ดให้แบบประมาณแบบ เว้าง่ายๆ คือเฮาแบบประมาณว่าเห็นแก่ตัวเกินไปเนาะพี่น้อง เห็นแก่ตัวแบบใด ทั้งที่ว่าคนมาเนาะครับเนาะ ต่อแถวมาหลายๆ มัน เขาก็มาแต่เช้าพี่น้อง เขาก็มาแต่เช้าเนาะ แต่ว่าเป็นหยังเจ้ามาแบบปุ๊บปั๊บเลย อันนี้มันก็ถือว่าเนาะครับ ก็เห็นเนาะครับเนาะ ทางพนักงานเพิ่นก็ขายให้ แต่ว่าทางประเทศไทยนี่บอกเลยว่า ถ้าว่าไผขายให้นี่ก็โดนด่าแน่นอนพี่น้อง ถือว่าความผิดนี่กับพนักงานนี่ก็ผิดนำพี่น้อง ที่ว่าขายตั๋วให้เนาะ ในการที่ว่าเห็นแซงคิวว่าจั่งซี้ เป็นหยังเฮาคือบ่บอกเขาว่า เออ ไปต่อคิวก่อนเนาะ จึงแบบบางครั้งมนุษย์ว่าการที่ว่าเห็นสองสาวไปซื้อปี้รถไฟเนาะ อาจจะเป็น หรือว่ามีคนรู้จักพี่น้องในสถานที่ต่างๆ เนาะ ในสถานที่แห่งนั้นเนาะ อาจจะเป็นญาติเป็นหยังที่ว่าขายตั๋วให้พี่น้อง โดยการโทรนัดกัน มันก็เป็นเรื่องราวที่แบบคนลาวคือกันเนาะครับ ก็บ่โอเคพี่น้องเนาะ ที่ว่าเห็นแบบนี้ก็ถือว่ามันค่อนข้างว่าเอาเปรียบกันหลาย ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะ ให้มาเบิ่งมุมมองของคนลาวกับคนไทยต่างกันพี่น้อง ว่ามันค่อนข้างว่าบ้านเพิ่นเนาะ ปลูกจิตสำนึกหรือว่าปลูกฝังกันเรื่องมารยาทนี่ค่อนข้างว่าสุดยอดหลายพี่น้องเนาะ ในการที่ว่าเห็นแบบนี้เฮาก็ควรเอาเป็นแบบอย่างครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ พ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่องของบ่าวนุพี่น้อง โดยการกดไลค์กดติดตามเนาะ กดซับสไครบ์ สำหรับคลิปนี้สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย